ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing บทนำ ในโลกของขีปนาวุธนำวิถีระยะไกลแบบแม่นยำรุ่นใหม่ ขีปนาวุธร่อน Kh หนึ่งศูนย์หนึ่ง และรุ่นก่อนหน้าอย่าง Kh ห้าสิบห้า ของรัสเซียคือ สอง ระบบอาวุธที่ทรงพลังและมีบทบาทอย่างยิ่งในการกำหนดภูมิทัศน์ด้านยุทธศาสตร์ในยุคปัจจุบัน ขีปนาวุธทั้งสองแบบนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากการนำมาใช้ในสงครามยูเครน และอาจถูกบูรณาการโดยพันธมิตรของรัสเซียอย่างอิหร่านในอนาคตด้วยความสามารถที่โดดเด่นในการซ่อนตัวจากเรดาร์และรองรับหัวรบนิวเคลียร์ พวกมันจึงเป็นแกนหลักของนโยบายอาวุธปล่อยจากอากาศของรัสเซีย บทความนี้จะเจาะลึกถึงต้นกำเนิด การพัฒนาความสามารถการใช้งานในการสู้รบและความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของ Kh หนึ่งศูนย์หนึ่ง และ Kh ห้าสิบห้า รวมถึงการวิเคราะห์ถึงบทบาทใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในยุทธศาสตร์ของอิหร่าน อย่างละเอียด ขีดขีดขีด บทที่หนึ่ง วิวัฒนาการจาก Kh ห้าสิบห้า สู่ Kh หนึ่งศูนย์หนึ่ง มรดกแห่งขีปนาวุธร่อน หนึ่งจุดหนึ่ง จุดเริ่มต้นของ Kh ห้าสิบห้า ขีปนาวุธ Kh ห้าสิบห้า ชื่อเรียกโดย NATO เอ เอส สิบห้า เคน ถูกพัฒนาในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และเข้าประจำการในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยได้รับการออกแบบจากราดูกาดีไซน์บูโร ซึ่งเป็นสำนักออกแบบขีปนาวุธอากาศสู่พื้นรายใหญ่ของรัสเซีย เป้าหมายหลักสำหรับยิงจากเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์พร้อมติดหัวรบนิวเคลียร์ เครื่องบินที่ใช้ปล่อย เช่น ที ยู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส Bear และ ที ยู หนึ่งร้อยหกสิบ Blackjack พิสัยยิง มากกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ระบบนำวิถี นำวิถีเฉื่อยบวกปรับแต่งปลายทางด้วยระบบ GLONASS หนึ่งจุดสอง รุ่นย่อยของ Kh ห้าสิบห้า Kh ห้าสิบห้า เอส เอ็ม รุ่นเพิ่มพิสัย สูงสุดถึง สามพัน กิโลเมตร ด้วยถังเชื้อเพลิงภายนอก Kh ห้าร้อยห้าสิบห้า รุ่นหัวรบธรรมดาพร้อมระบบนำวิถีสมัยใหม่ หนึ่งจุดสาม กำเนิด Kh หนึ่งศูนย์หนึ่ง ยุคใหม่ของขีปนาวุธปล่อยจากอากาศ ด้วยภัยคุกคามจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของตะวันตกที่ทันสมัย รัสเซียจึงพัฒนา Kh หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพื่อตอบโต้ขีดจำกัดของ Kh ห้าสิบห้า เริ่มพัฒนาตั้งแต่ช่วง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เอส และสมบูรณ์ในช่วงหลังปี สองพัน ปรัชญาการออกแบบ เน้นล่องหน แม่นยำ และเปลี่ยนหัวรบได้ตามภารกิจ รุ่นหัวรบนิวเคลียร์ Kh หนึ่งศูนย์สอง ขีดขีดขีด บทที่ สอง ข้อมูลเชิงเทคนิคและศักยภาพ สองจุดหนึ่ง คุณลักษณะสำคัญของ Kh หนึ่งศูนย์หนึ่ง พิสัยยิง ราว สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตร หัวรบ หัวรบธรรมดาน้ำหนัก สี่ร้อย กิโลกรัม Kh หนึ่งศูนย์สอง ใช้หัวรบนิวเคลียร์ เครื่องหมายตัวหนอน สองร้อยห้าสิบ กิโลตัน ความเร็ว ความเร็วใต้เสียง ราว เจ็ดร้อย ถึง เก้าร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบนำวิถี ผสานระบบนำวิถีเฉื่อย GLONASS TERCOM จับภาพภูมิประเทศ และกล้องนำทางปลายทาง การล่องหน ลายเซ็นเรดาร์ต่ำมากกว่ารุ่นก่อนหลายเท่า สองจุดสอง เครื่องบินที่สามารถปล่อยได้ ทู เก้าสิบห้า เมกะซีเมนต์ ที ยู หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม และอาจรวมถึง ที ยู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม รุ่นดัดแปลง เครื่องบิน ทู เก้าห้า เอ็ม เอส เอ็ม เอส ที่ปรับแต่งใหม่สามารถบรรทุก Kh หนึ่งร้อยหนึ่ง ได้ถึง แปด ลูก สองจุดสาม เป้าหมายที่ยิงได้ โครงสร้างพื้นฐานสำคัญเช่นโรงไฟฟ้า เครือข่ายคมนาคม ฐานทัพระบบป้องกันภัยทางอากาศ ศูนย์บัญชาการระดับสูง ขีดขีดขีด บทที่ สาม การใช้งานในสงครามยูเครนกลยุทธ์เชิงยุทธศาสตร์และยุทธวิธี สามจุดหนึ่ง การใช้จริงและรูปแบบการใช้งาน ขีปนาวุธ Kh หนึ่งร้อยหนึ่ง ถูกนำมาใช้ในหลายครั้งระหว่างสงครามรัสเซียยูเครน ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ การใช้ครั้งแรก ต้นปี สองพันยี่สิบสอง กับเป้าหมายทางทหารในยูเครนตะวันตก เป้าหมายต่อเนื่อง โรงไฟฟ้า ระบบราง คลังกระสุน ศูนย์สื่อสาร วัตถุประสงค์ ตัดขาดศักยภาพการทำสงครามของยูเครนและสร้างความหวาดกลัวในระยะยาว สามจุดสอง ความสำเร็จและข้อจำกัด จุดแข็ง ยิงได้จากเขตรัสเซียลึกโดยไม่ต้องเข้าใกล้แนวหน้า ล่องหนและแม่นยำสูง ส่งผลทางจิตวิทยาอย่างรุนแรง ข้อจำกัด ราคาต่อหน่วยสูงมาก ประมาณ สิบสาม ล้านดอลลาร์ สต็อกขีปนาวุธมีจำกัด เริ่มถูกสกัดจากระบบตะวันตก เช่น Patriot NASAMS ขีดขีดขีด บทที่ สี่ ความเชื่อมโยงกับอิหร่านโอกาสเชิงยุทธศาสตร์ สี่จุดหนึ่ง ความร่วมมือด้านอาวุธรัสเซียอิหร่าน รัสเซียกับอิหร่านมีความร่วมมือเพิ่มขึ้นหลังปี สองพันสิบห้า ได้แก่ ขายระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สามร้อย ความร่วมมือด้านโดรนและดาวเทียม รัสเซียใช้โดรนอิหร่านในยูเครน เช่น เอส เอช เอ เอช อี ดี หนึ่งร้อยสามสิบหก สี่จุดสอง เหตุผลที่อิหร่านอาจต้องการขีปนาวุธลักษณะ Kh ห้าสิบห้า Kh หนึ่งร้อยหนึ่ง การป้องปรามระดับยุทธศาสตร์ ยิงโจมตีลึกได้โดยไม่ต้องพึ่งขีปนาวุธพื้นดิน เสริมแกร่งคลังอาวุธที่ใช้ได้ทั้งแบบธรรมดาและกึ่งนิวเคลียร์ สร้างความคลุมเครือทางนิวเคลียร์เชิงจิตวิทยา สี่จุดสาม หลักฐานการวิจัยลอกแบบของอิหร่าน ปี สองพันหนึ่ง อิหร่านซื้อ Kh ห้าสิบห้า จำนวน สิบสอง ลูกจากยูเครนแบบลับๆ ปี สองพันสิบห้า เปิดตัวขีปนาวุธซูมาซึ่งมีลักษณะคล้าย Kh ห้าสิบห้า มาก รุ่นใหม่อย่างยาอาลีและปัฟเฟ่แสดงถึงพัฒนาการของระบบร่อนระยะไกล ขีดขีดขีด บทที่ ห้า บทบาทในยุทธศาสตร์อิหร่านในอนาคต ห้าจุดหนึ่ง การเพิ่มพลังของกองทัพ สามารถโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนศัตรูได้โดยไม่เปิดเผยเครื่องบินหรือนักบิน เหมาะกับภารกิจตอบโต้หรือป้องกันเชิงรุกในภูมิภาค ห้าจุดสอง ความเหมาะสมกับเครื่องบินอิหร่าน อิหร่านอาจดัดแปลง เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม เค หรือ เอฟ สี่ Phantom ไอ ไอ ในอนาคตอาจได้รับ ที ยู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม หรือแม้แต่ ที ยู เก้าสิบห้า ห้าจุดสาม ศักยภาพด้านนิวเคลียร์ แม้อิหร่านจะปฏิเสธโครงการนิวเคลียร์ แต่การมีขีปนาวุธลักษณะ Kh หนึ่งร้อยหนึ่ง จะสร้างอำนาจการป้องปรามจิตวิทยาระดับสูง ขีดขีดขีด บทที่ หก ผลกระทบและปฏิกิริยาโลก หกจุดหนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงในตะวันออกกลาง อิสราเอลซาอุดิอาระเบียและกลุ่มอ่าวจะมองว่าเป็นภัยคุกคามเชิงยุทธศาสตร์ อาจก่อให้เกิดการแข่งสะสมอาวุธเพิ่มเติม หกจุดสอง ความกังวลของสหรัฐอเมริกาและ เอ็น เอ ที โอ ขีปนาวุธร่อนอิหร่านอาจทะลุผ่านระบบป้องกันของสหรัฐอเมริกาได้ เพิ่มความเสี่ยงของการแพร่กระจายเทคโนโลยี หกจุดสาม ประโยชน์ของรัสเซีย ใช้อิหร่านเป็นพันธมิตรผลิตหรือทดสอบ เลี่ยงการคว่ำบาตรโดยส่งเทคโนโลยีผ่านพันธมิตร ขีดขีดขีด บทที่ เจ็ด อนาคตของ เค เอช หนึ่งร้อยหนึ่ง เค เอช ห้าสิบห้า เจ็ดจุดหนึ่ง แผนของรัสเซีย พัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ยิ่งขึ้น เช่นขีปนาวุธร่อนไฮเปอร์โซนิก อัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ ต้านสัญญาณรบกวนและหัวรบหลากหลายรูปแบบ เจ็ดจุดสอง แนวโน้มในอิหร่าน พัฒนาแบบผลิตเองในประเทศระยะไกลเพิ่มขึ้น ได้แรงบันดาลใจจาก เค เอช หนึ่งร้อยหนึ่ง และอาจสร้างเวอร์ชันล่องหนคล้ายกัน เจ็ดจุดสาม การส่งออกในอนาคต ประเทศอย่างซีเรียเกาหลีเหนือเวเนซุเอลาอาจสนใจระบบคล้ายกัน ขีดขีดขีด บทสรุป ขีปนาวุธที่เปลี่ยนเกมยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธร่อน เค เอช หนึ่งร้อยหนึ่ง และ เค เอช ห้าสิบห้า ไม่ใช่แค่อาวุธแต่คือเครื่องมือกำหนดยุทธศาสตร์ระดับโลก พวกมันสามารถใช้ในการยับยั้งศัตรูหรือเป็นการโจมตีเชิงรุกได้ในเวลาเดียวกัน ในสงครามยูเครนพวกมันได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเปลี่ยนสนามรบ ส่วนในอิหร่านมันอาจกลายเป็นเครื่องมือใหม่ที่ใช้ในการเสริมกำลังอิทธิพลในภูมิภาคหรือสร้างสมดุลอำนาจใหม่ในตะวันออกกลาง ขีดขีดขีด อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wing